สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสามร้อยบาทนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ สำหรับช่องทางการต่อติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกครับ เบอร์โทรหรือเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆรับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับ แตกรายงานนะครับตรงนี้นะครับ หมายเลขสองนะครับ เป็นสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับเนี่ยนะครับ หมายเลขสามครับเป็นสมเด็จพิมพ์สองหน้านะครับ มีสองหน้านะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นเหรียญสแตมป์นะครับหลวงพ่อเกษมนะครับ หน้ากากทองนะครับ หน้าทองนะครับ ปีสามหกนะครับผมเรียกเลยนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับหลวงปู่สุขนะครับ ปิดตาเนื้อตะกั่วหลวงปู่สุขวัดปากคลองนะครับหมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็น หลวงปู่สุขนะครับ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองนะครับหมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับ เหรียญหลวงพ่อโอภาสีสองสี่เก้าหกนะครับ หมายเลขแปดเป็นหลวงปู่โตนะครับ ฝั่งตะกรุดนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตนะครับ ฝั่งตะกรุดนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นหลวงปู่หมุนนะครับ สมเด็จหลวงปู่หมุนนะครับ ออกวัดโนนพึ่งนะครับ สมเด็จหลวงปู่หมุนวัดโนนพึ่งนะครับ มีจีวรนะครับ หมายเลขสิบเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่หมุนนะครับ คมๆเลยนะครับตัวหนังสือคมชัดเลยนะครับ สมเด็จหลวงปู่สมเด็จพระผงรูปเหมือนหลวงปู่หมุนนะครับวัดบ้านจานนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นพระปิดตานะครับ ตาจะเป็นสายใต้นะครับ สิบสองนะครับเป็นพระปิดตานะครับ ตาพระอาจารย์ปาน ปิดตาวัดสายเขาอ้อนะครับเหมือนกันนะครับ อาจารย์ทองเท่าหรือว่าอาจารย์ปานนะครับ วัดเขาอ้อนะครับ ตาสายวัดเขาอ้อนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อคูณเนื้อเงินนะครับ ก็มีหมายเลขด้วยนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เนื้อเงินนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับลงยานะครับ รุ่นสากลนะครับ ลงยาสีเหลืองๆนะครับ สิบห้านะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ สิบหกนะครับเป็นชินราชนะครับ ชินราชหลวงพ่อมหาวิบูลย์จังหวัดตากนะครับ หมายเลขสิบ หกนะครับ ที่เราเลิกเจ็ดสิบสองปีนะครับ สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อดำนะครับแปดสิบปีนะครับปีหนึ่งหกนะครับ ครับดูครับด้านหลังเป็นมีกระแสนะครับวิ่งเลยนะครับ ละหลวงพ่อดำ เหรียญหลวงพ่อดำนะครับเหรียญหลวงพ่อดำปีหนึ่งหกนะครับ เหรียญหลวงพ่อดำ วัดมุจลินนะครับ อันนี้สิบแปดก็เป็นหลวงพ่อดำเหมือนกันนะครับ ปีสองศูนย์นะครับ วัดมุจลินนะครับหลวงพ่อดำเหมือนกันนะครับปีสองศูนย์นะครับ อันนี้ยังสวยอยู่นะครับ สิบเก้าเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับ หลังโรยแร่นะครับ ยี่สิบนะครับเป็น พระเปิมนะครับ ยี่สิบเอ็ดเป็นหลวงพ่อทวดเตารีดนะครับ หลังชอชิง หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ ยี่สิบสองเป็นหลวงพ่อทวดนะครับเตารีดนะครับ ยี่สิบสามเป็นพระวัดพับนะครับ ยี่สิบสี่นะเป็นหลวงพ่อปานนะพิมพ์ขี้ไก่นะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับอุดผงด้านบนนะครับ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี้ไก่นะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะครับ นะครับ เป็นหลวงพ่อทาบนะครับวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะครับ เนื้อผงนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นพระเปิดโลกนะครับ เนื้อดินนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อทวดนะครับเนื้อเตารีดนะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นหลวงพ่อกลวยนะครับแหวกม่านหลวงพ่อกลวยนะครับ เนื้อผงนะครับ ยี่สิบเก้านะครับ เป็นสมเด็จปกโพนะครับหลวงพ่อกลวยหลัง ยันนะครับเป็นเนื้อดินนะครับ ปิดทองนะครับ สามสิบเป็นปกโพหลวงพ่อกวยอันนี้เป็นเนื้อผงนะครับ หลังเป็นแม่ธรณีนะครับ สามสิบเอ็ดนะครับเป็นพระกิ่ง กับพระชัยไพรีพินาศนะครับ วัดบวรนะครับ พระกิ่งกับพระชัยนะครับ สองรายการนะครับสามร้อยบาทนะครับนี่นะครับ กระไหลทองสวยๆเลยนะครับ พระกิ่งกับพระชัยนะครับ สององค์นะครับสามร้อยบาทนะครับ แบ่งปันนะครับจากวัดคงไม่ใช่สามร้อยนะครับนะครับ แบ่งปันในราคาสามร้อยบาทนะครับ พระกิ่งกับพระชัยสององค์นี้นะครับสามร้อยบาทนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ที่เข้าชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับนะครับช่องทางติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ อืม จะไปจะลง
คุณบอลส่งวิดีโอมาวิดีโอหมูเด้ง
เห็นแล้ว
นะ
นี่สั่งไม่โดนเหลือเลย
เหรอเห็นหัวเลย
ไม่ได้อยู่แล้ว
นี่จะมาอยู่ฉันทำไมอ่ะฉันไม่รักฉันเหรอ
<coughs>